เอาดิมันต้องไม่แห้วอยู่แล้วมาเฮ้ยอัดปลากลางสายฝนกันเลยพวกเรา ยอดอยู่แล้ว ติดกันแล้วเว้ย เอา <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยดู ไปโอ้โหน้ำเชื้อเต็มเลยว่ะ ไอตัวนี้ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว นักตกปลาทั้งหลายนะฮะ วันนี้ก็ไปตีกระสูบเหมือนเดิมนะฮะ ฝนตกจักเลยไปตีปลาช่อนไม่ได้นะฮะน้ำแดงหมดแล้วนะครับตอนนี้ ผมยังคิดว่าอาทิตย์นี้ผมน่าจะได้ไปตีปลาช่อนแล้วนะแต่ที่ไหนได้โอ้โห ฝนกลับมาตกหนักนะฮะ ก็เลยต้องไปตีปลากระสูบนะฮะ มีรางวัลอีกเช่นเคยไปชิงกันหน่อยให้มันรู้มือกันไป <laughs> ลงเรือคายักเหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวไปตามดูว่าผมจะได้ รางวัลกับเขาหรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะไปก็ต้องตามกันไปดู มาละ
อย่าเอาตัวละโลนะ
เย้ย จะล้างลอกแต่เช้าแล้ว <laughs> อันเอ้ยอัน อะไรครับเนี่ย จะล้างลอกแต่เช้ากันเลย โอ้ยขอบคุณมากพี่ เอา มือไม้อ่อนละทวยแล้ววะเฮ้ย ไปไป Flying Dutchman ออกเดินทาง <laughs> แต่ส่วนใหญ่มันจะกัดดีช่วงที่ผมมานี่แหละ อ่ะนั่นไงนั่นไง ดูดิ เห็นป่ะพี่ ปัดแวดปัดแวด นั่นน่ะไปแล้ว มันเห็นสีเรือตะเก่ง ไม่ได้ใส่เลยพี่เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ โอ้โหพอบอกว่าปี2 ปีทำตัวผมก็ไม่กล้าใช้ฮะ กะก็เก็บไว้ ดูดีกว่าถ้าแบบ เดือนนึงทำสักชุดนึง เขาเอากันแล้วพี่กิตเราสองคน โอ้โหเอาไงล่ะเรา ใช่ไหมพี่ โอ้โหลากเรือเข้าฟังอีกด้วยวะ เอาดิมันต้องไม่แห้วอยู่แล้วมา อ่านไมโครทำงานแล้ววะ โอ้โห น่ะของผมก็ไม่น้อยหน้านะ นี่แน่ <laughs> ไม่น้อยหน้านะ อุ้ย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  ไป ดีวะ
อีกลำหนึ่งก็ลอยจังเลยอ่ะ อีกลำก็มุ่น
พอนั้นจะตีทางนี้
ไปที่ว่าไปวัดเนี่ยนะ
หมุนไปทางนู้นอยู่นั่นน่ะ เขตอภัยทานขอโทษนะครับ ผมขอโทษด้วยจริงๆ ผมห้ามใจไม่ได้ เห็นป้ายนี้แล้วยิ่งฮึกเหิม ผมรู้ว่ามีปลาแน่ๆ แม่ ไอตัวใหญ่กัดไม่โดน มาเป็นไอตัวเล็ก โอ้โห มันเป็นยังไงวะอาการ เป็นไงครับตกปลาเขตอภัยทานนะ ปลาเขตอภัยทานตัวนะ ไม่ได้เลยเห็นป้ายเลยฮึกเหิมเลย เนี่ยแต่เนี้ยน้ำมันขุ่นจัดไปหน่อยนะ ผมว่าแม่งเล่นยากเหมือนละวันเนี้ย เอ้า อุ้ยน้ำกระจายเลยเว้ย
มันหาซื้อยากไง บอดี้เปล่าตัว3,000 กว่าบาท
อุ้ย ตีลังกามาเลยไม่คอกเดียวกันหรือไงวะเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย ตั้งแต่ได้มานี่คือคอกเดียวกันหมดอะ <laughs> ตัวเท่ากันเลย
ไปงั้นแหละเขาไม่ได้ห่วงอะไรหรอก
ห่วงไม่ห่วงผมไม่รู้หรอกขนาดวัดไอ้หนองหอย <laughs> ผมยังขี่รถเขาไปจอดกุฏิเจ้าวาดเลยอะ
วัด
ไอ้บอยงงเลยบอกพี่เอาจริงอะเออตามพี่มา <laughs> หลวงพ่อออกมาเพราะหมาเห่าวิผายหลวงพ่อครับผมขอลงไปตกปลาเลยยืนด้วยกันกักอย่างหน้า
เขายังยืนงง
เขาคงคิดในใจอะโอ้โหมึงมาขนาดนี้กูไม่ให้อะ นี่หนักกว่าเขตอภัยทานอีกอะ ดิวตรงกับหลวงพ่อเลยอะ คือไม่รู้อะดีดีไม่อ้าปากถามมาพุทธเปล่าบอกผมมาพุทธแท้เลยแหละ พุทธมุด <laughs> พุทธมุดมุดตะพุทธ มา โอ้โหหลุดอะไรวะ
ตั้งนานแล้วนะ
ฮะ
เขาตีอยู่ตั้งนานแล้วนะ
<laughs> แม่ยังจะมาหลุดอีก มันอ่านไมโครไงพี่ อ่านไมโคร นั่นแน่นั่นแน่มาดิเอ้ย ไอ้เออ กะตะเก่งตะเก่งไม่เล่นปลารวมอะ ตะเก่งบอกปลารวมเล่นไม่ได้เลยอะรางวัลอะ
ตั้งแต่โดนหกเหลี่ยมไปนี่รู้สึกว่าจะ alert ใหญ่เลยนะ
<laughs> นี่มึงไอปลาหกเหลี่ยม เฮ้ยแต่ผมได้ตัวเท่ากันเลยว่ะ มันยังไงวะเนี่ย โอ้โหรุ่นอีกเว้ย อยู่เว้ย มันซ้ำมันบอกไอ้แกให้ไอ้นี่มันนะเบื่อไม่เบื่อหกเหลี่ยมหน่อย โอ้โหปลาคอกเดียวกันเลย อ๋อมันหนีหินตรงนู้นมาอยู่หินตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ปกติมันต้องแพร่มมั่งแล้วเนี่ย เหยื่อเขาก็ว่ายน้ำหน้าตาน่ารักขนาดนี้ มึงยังไม่กัดอีก
เสียหลัก
ฮะ <laughs> อ๋อมองเดียวกันนะ
เสียหลักอยู่
<laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยดูไม่อยู่ เฮ้ยปลาช่อนพี่ปลาช่อน ปลาช่อน ปากบ่อเลย ไอ้ห่า ปากแดงเลยอะ อุ้ยอันนี้ปลาอะไรวะเนี่ยอุ้ยอันนี้กระสูบโหตีปลาช่อนอยู่นอกปลาสูบข้างในกัดเว้ย
ตามตู้ได้เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะนี่ไง เข้าไปแล้วพี่ อีห่าปากแดงแจ๋เลยอะ มาเว้ย กระสูบสาลาย สบายรู้สิท่า นี่สู้นิดนึงนะเหยื่อตะเก่งนะ นี่เหยื่อพี่เก่งนะจำไว้นะไอ้หนู เก่งท้ามะนาวนะ รู้จักกระเปล่า
คำพาคำพา
อะไรนะ
ดูคำพา
ขามปะไป เอาวะเขายังดีว่ามาข้างล่างได้ตวง เอ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โหสปีดเวย์ เอาพี่อยู่นี้เหรอ เดี๋ยวผมไปลงนู่นแล้วกัน เลอแปงนี่สปอนเซอร์เข้าได้เนี่ยดูนุ่มกันใช้มากเนี่ย <laughs> มา จิ้มนมกันเลยอะ เลอแปง นี่นมพร้อม <laughs> เอาไหมพี่เก่ง พี่กิตเอาไหมพี่
เอาแล้วแล้วแล้วเอาเลยครับเดี๋ยว แล้วได้ซื้อข้าวกลางวันกันมาไหม
ไม่ได้ซื้อพี่โหบัตรซบจริงๆว่าทำไมบีบไม่ออก โถ่เอ้ย
นมรอบว่ะ
ไม่ได้แกะฟอยล์ <laughs> บีบใหญ่เลย
บีบปลาเลือกเลย แม่นงที่ว่า ในชิงร้อยชิงล้านอ่ะ
ทำไมพี่
ที่มันมาแสดงกันเมียไอเนี่ย น้องอะไรดีเดีย
เดีย
ที่มันจะบีบซอสมะเขือเทศอ่ะ
ไม่รู้พี่
เปิดยังไง
<laughs>
เดียก็หัวเราะ มันต้องเปิดฝ้าแล้วมาแกะฟอยล์ก่อน
เออ
ไอ้น้องบีบใหญ่เลยเฮียไม่
อุ้ยโอ้โหย แค่ลงไปกัดเลยเว้ย โอ้โห เหลือก็อื้อ โอ้ ตัวดีอยู่ โอ้โห อุ้ยอุ้ย มาเว้ยว่าเงียบเว้ย ตัวเท่าเหยื่อเลยวะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ยมึงก็ยังกล้ากิน โอ้โหใหญ่กว่าปากมึงอีก <laughs> เหยื่อตะเก่งนี่หลายนะ เฮ้ยอัดปลากลางสายฝนกันเลยพวกเรา ยอดอยู่แล้ว ติดกันแล้วเว้ย โอ้โหจักเลย <laughs> เออชีวิต มันอะไรอย่างนี้วะเนี่ย ตัวเท่าเหยื่อ แม่มันหลายแม่มันส่งลูกออกมาดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
โค้งลอกกระแทะ
เหยื่อนี่มันหมานจริงๆนะครับเหยื่ออาจารย์เก่ง แม่ เหยื่ออาจารย์เก่งนี่มันฮอตจริงๆ โอ้โหปลารางวัลปลารางวัล โอ้โหโล8ได้เห็นอยู่ในน้ำโล8นะฮะตอนนี้ มาขึ้นมาเลยฮะโอ้โห กดดิ่งๆอย่างนี้รู้สึกจะขึ้นไป2 โลแล้ว น้ำหนักขึ้นเรื่อยเลยครับน้ำหนักขึ้นเรื่อยเลย โอ้โหโอ้โห2 โลครึ่ง ถ้ากดลักษณะนี้กดซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนอย่างนี้3 โล 5แล้ว กดอย่างนี้3 โล 5แล้วครับ
มันนอกไล่
โอ้โหนี่กดโอ้โหลงไปใต้เรือ Flying Dutchman
ลอกลั่นแล้ว
4 โล 5ก็มา แล้วมึงจะไหลเข้าไปไหนเนี่ยเรือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหมายก็แตกกันพอดีเรือก็ไหลจัง ดูคันดิครับ นั่นป่าไม่ยอมป่าไม่ยอมขึ้นมาเถอะป่ะ <laughs> อย่าเล่นนานเลยขึ้นมา ได้อยู่นะถึงตัวจะเล็กกว่าเขาแต่ก็ได้อยู่นะเฮ้ยเบ็ดสามทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่โอ้โหเจาะทะลุไปแล้ว หมดติดสายนี่อีกแล้ว
เหี้ย เรดาร์เสียไง
ยอดให้ดีอะ
กูยิงเรดาร์อยู่นะมึง
ป้าได้อีก 50% เลย
โอ้โห พี่ เฮ้ยมึงอย่าดิ้นมึงอย่าดิ้นเดี๋ยวกูจะไปเอาครีมปลดให้มึงไอ้ห่า
ให้จบยากขึ้น
ไปโอ้โหน้ำเชื้อเต็มเลยว่ะ ไอตัวนี้ตัวผู้ฮะ
ทำชก
อะไรนะพี่ <laughs> พี่หนานี่ยังไง หนานี่ยังไงจะมาถือปลาโชว์พวกผมอีก
สปูนป่ะ
สปูน
เออ
ปูนสปูน
อยู่น้ำหน่อยได้ตัวยากเลยน้ำแรง
อันไมโคร
โดนก็น่าจะใหญ่อยู่
อุ้ยมาดิวะปลารางวัลเว้ยปลารางวัล นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ ตีคมตีคมเป็นไง มาแล้วเว้ย2 ขีดครับแรงน้ำดี
ข้าทำถือว่าเป็นน้ำไหล เรายังติด
โหนึกว่าเป็นสนากว่ะอยากได้สนาก อยากได้สนากบ้างอะ อันนี้ได้ตะสูด
ไม่รู้
เฮ้ยเขาได้เลยใช่ไหมนะ ฮะ
พี่จิตอ่ะ
นั่งนั่งกันนะ
เปล่าบุกเหลืออยู่
<laughs>
ล้วง
ตำล่มไม้นะ
โดดน้ำฝังไหน
โอ้โหตัวใหญ่โอ้โห
บอสเลย
บอสเลยวะ
แชมป์เลยแชมป์
โอ้โห เฮ้ย แม่งตกใจเลย
อ่านถ่ายไว้ป่ะ
ถ่ายอยู่แต่ว่าตอนหันหน้าพอดี
แบตหมดว่ะ
หันหน้าไม่เห็นปลากัดหรอกหันหน้าไปนู้น
เอาแล้วรางวัลมาแล้วเว้ย
เฮ้ยไมโครสปูลหลุดมือว่ะ โหย
โอ้โห เหี้ย ลากเรือกูไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคันหัก เดี๋ยวคันหัก
ดูมันไม่หยุด มันไม่หยุดอ่ะ ผมไม่ปรับ เอาไปโจเลยไอ้เหี้ย
หันมาเห็นแม่งมันคืนเลยตุ้ม
โอ้ยไปแล้ว
ลองเบ็ดหงางนะเดี๋ยวรุดเดี๋ยวไม่ได้สปูน เสียดาย
ผมมันเอาไปทักกันเลยไม่เหลือมัน
อมไปทั้งอันเลย อุ้ยคันเสมคันงอเกิน อุ้ยของแท้
แชมป์วันนี้แชมป์
มาตรงนี้ก็เป็นหมายสุดท้ายแล้วนะฮะ ตีกันนิดๆหน่อยๆก็ กลับแล้วนะ ถึงที่ขึ้นรถแล้ว เอาเรือขึ้นรถ เดี๋ยวไว้ดูนะว่า อาทิตย์หน้าสงสัยผมต้องไปหาปลาช่อนตีให้ได้ฮะ อาทิตย์นี้ก็ อย่างว่าฝนตกเยอะน้ำแดง เลย ไม่มีที่ไป ไป นี่ก็ตีนิดๆหน่อยๆพอ เพื่อโดนสักตัวสองตัว ปลานะครับผม กลับบ้านกันดีกว่า เอาเรือขนขึ้นรถอีกนะฮะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ